ครูอุ้มพูดถึงพ่อแม่ของน้องเตย ชัดเลยว่านิสัยเป็นยังไง ถามสังคมให้อภัยพ่อแม่ได้ไหม เรื่องราวความลำบากของน้องเตยวัยสี่ขวบที่อยู่กับคุณย่าตาบอดวัย หกสิบแปด ปีตามลำพัง ภาพที่ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตคือ คลิปที่น้องนั่งล้างจาน โดยที่พ่อแม่ไม่ได้มาส่งเสียเลี้ยงดู ชีวิตค่อนข้างลำบากค่ะ จนสุดท้ายมีคนไทยบริจาคไปเกือบ หก ล้านบาท และหนึ่งในคนที่ช่วยจัดการเรื่องนี้ก็คือคุณครูอุ้มพัชรินทร์ คุณครูอนุบาลประจำชั้นล่าสุดค่ะวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก TikTok ของครูอุ้มก็ได้มีการไลฟ์สดพูดถึงกรณีของพ่อน้องเตยว่า ไม่อยากให้ทุกคนไปโจมตีหรือว่าตำหนิหน่วยงานที่ไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือในตอนแรก มาเฉพาะตอนที่เป็นข่าว เพราะว่าความจริงแล้วนี่ไม่ใช่จุดประสงค์ของเราที่มาช่วยน้อง เราแค่อยากให้น้องกับคุณย่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเท่านั้น ส่วนประเด็นเรื่องครอบครัวเราไม่รู้ว่าแต่ละครอบครัวมีปัญหาอะไร เราคงไม่สามารถก้าวล่วงได้ วันนั้นพ่อกับแม่ของเขาไม่มีเงินจริงๆ เราก็ตอบไม่ได้ ถ้าเขาทำอะไรผิดพลาดไปก็อยากถามสังคมว่าเราให้อภัยเขาได้ไหม เพราะตนก็อยากให้น้องเตยมีครอบครัวที่สมบูรณ์ อย่างน้อยเขาก็กลับมาดูแลลูก ไม่รู้ว่าคุณย่าจะอยู่กับน้องได้อีกนานแค่ไหน ไม่อยากให้ใครคิดว่าเขาจะมาเอาเงินอะไรแบบนั้น คนที่ดูแลลูกได้ดีที่สุดควรจะเป็นพ่อแม่ของน้องเอง